สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fairy Tale Tarot เทพนิยายทำนายรักอีกครั้งนะคะ วันนี้ซิสก็มาหาพวกคุณนะ มาส่งคุณเข้านอนนะคะ กับฝูงลิงจักจักของซิส viewer ที่น่ารักของซิส มานีมานะปิติชูใจตั้งแต่ไหนแต่ไรที่เราเล่นๆกันมานะคะ วันนี้เวลามีน้อยซิสก็อยากมาเจอคุณก่อนนอนนะ ก็เลยมาทำ Message in a bottle ให้นะคะ คือข้อความแห่งรักที่จะลอยมาหาคุณในวันนี้มันคืออะไรนะคะ เราไปลุยกันเลยนะ ไม่มีตัวเลือกนะคะวันนี้นะ คลิปนี้ทำให้ใจขำๆฟินๆกันก่อนนอนเท่านั้นเองนะคะ โอเค ลุยกันเลย เช็คพลังงานของเพื่อนที่มาเล่น Pick a Card ในคลิปคลิปนี้นะคะ มาแบบ random นะคะ ใครเจอคลิปคลิปนี้บังเอิญมาเจอ บังเอิญมาดู มาดูซิว่าพลังงานตรงกันไหม ไปเช็คพลังงานกันหน่อย ใครที่มีพลังงานประมาณนี้นะ ที่มาเจอคลิปนี้ คำตอบนี้ message แห่งรักนี้น่าจะเป็นของคุณนะ มาซิสเปิดพลังงานให้เยอะๆ เพราะคิดว่าน่าจะมากันหลายแบบหลายกลุ่ม หลายคน ว้าว ซิสมองว่าเพื่อนที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้นะ เหมือนกับภาวะชีวิตความรักของคุณตอนนี้มันอยู่แบบนิ่งๆนะ นิ่งๆไม่เคลื่อนไหวไม่ไหวติงไม่ก้าวหน้าอะไรมากมายนะคะ ถ้าเกิดอาจจะมีบางกรณีที่แบบว่าเพิ่งเลิกกันเพิ่งทะเลาะกัน มีเรื่องราวหมางใจกันนะคะ ทำให้เราเสียใจเจ็บปวดนะคะ มันก็อยู่ในภาวะของคนที่กำลังนิ่งเงียบไม่อยากพูดไม่อยากคุยไม่อยากเจอใครนะคะ รอคอยที่ตัวเองจะดีขึ้นที่จะรู้สึกดีขึ้นนะ แต่ในความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณนึกถึงถามถึงหรืออยู่ในชีวิตคุณตอนนี้ คืออย่างน้อยคุณก็มีความรักกันฉันเพื่อนเป็นทุนเดิมนะ เหมือนคุณเป็นทั้งเพื่อนกันและเป็นทั้งคนที่รักกันแล้วก็ห่วงใยกัน แต่ความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้า อุปสรรคเยอะๆอยู่รอบๆตัวคุณนะเวลานี้ และตอนนี้มันก็มีความเจ็บปวดเสียใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ พลังงานของพวกคุณที่ซิสจับได้ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะ ทีนี้ไปดูข้อความแห่งรักของคุณกัน มีอะไรจะบอกคุณได้บ้างเรื่องราวความรักของคุณมันจะเป็นยังไงต่อไป เรื่องราวความรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป ซิสว่าในช่วงเวลาไม่ใกล้ไม่ไกลนี้นะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแบบว่าเหมือนเสกได้อะเสกได้ โอกาสสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่อยู่ในใจนะคะ ซิสว่า คุณมีโอกาสที่จะได้เจอใครเข้ามาใหม่ในชีวิตนะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิต เป็นคนที่ มีหน้าที่การงานดี มีโอกาสดีๆที่นำเสนอมาให้กับคุณน่ะนะ แล้วเขาก็น่าจะเป็นคนเก่งมากๆด้วยนะคะ ที่ทำให้คุณเห็นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณชื่นชม และคุณไม่สามารถที่จะตัดโอกาสนี้ออกไปได้จากชีวิตอะ เหมือนยังไงก็ต้องมอง เหมือนยังไงก็ต้อง ต้องให้โอกาสเขาอะ ที่ได้เข้ามาพูดคุยขึ้นมาในชีวิตของเรา หรือได้มาทำความรู้จัก ได้มาสานสัมพันธ์นะคะ เขาอาจจะดูมีอายุมากกว่า หรือแบบไม่ค่อยถูกสเปคคุณเท่าไหร่ แต่ qualify นะ เหมือนกับคุณสมบัติของเขานี่มาแบบพร้อมแบบ เต็มเต็มแน่นๆเลยนะคะ <laughs> เต็มเต็มแน่นๆ คุณจะมีโอกาสได้เจอรักใหม่ๆนะ ได้เจอคนใหม่ๆที่ถูกใจ ที่เขาอยากเข้ามาหาคุณน่ะ ว้าว อาการจะดีขึ้นนะจ๊ะ อาการจะดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆจริงๆด้วยนะ จะมีคนมาจีบคุณมาอ้อนรอคุณมาขอ ใช้เวลากับคุณแน่ๆนะ ไปกินไปดื่มไปเที่ยวไปสังสรรค์ มีคำพูดอ่อนหวาน มีจิตใจอ่อนโยน มาใส่ ความรู้สึกดีๆเติมเต็มให้แก่กันและกันน่ะ คุณจะรู้สึกว่าได้รับความอบอุ่นจากรักใหม่ๆที่จะเข้ามานะ จากคนใหม่ๆที่คุณจะพบเจอ จากโอกาสใหม่ๆที่ ที่มันเดินทางเข้ามาใน ในชีวิตของคุณน่ะ อาจจะมาในหมู่ของกลุ่มเพื่อน กลุ่มเพื่อนก็ทำให้เราอบอุ่น อบอุ่นใจ เหมือนแบบว่า มันเป็นการ ฮีลลิ่งไปในตัว แล้วมันก็ทำให้พลังงานในชีวิตเราดีขึ้น เหมือนเราก็ให้โอกาสกับตัวเองด้วย ที่จะได้เริ่มมองเห็นอะไรดีๆรอบๆตัวเองนะคะ รวมไปทั้งความรักใหม่ๆที่เข้ามามันจะทำให้เราอบอุ่นใจนะ อาจจะเป็นใครบางคน หรืออาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนนะคะ กลุ่มเพื่อนฝูง ดีๆที่คุณแบบว่ารอคอยอะนะ แล้วจะยังไงต่อ ข้อความแห่งรักหรือ เมสเสจ แห่ง ความรักที่จะเกิดขึ้นนะ ซิสมีความรู้สึกว่า ใดๆนะที่คุณรู้สึกว่าคุณไปชอบใครมาแล้วดูเหมือนเขาไม่ชอบคุณเขาเสียอก คุณเลยเสียอกเสียใจเหมือนคนอกหักอะ คุณก็น่าจะได้รับการติดต่อจากเขามานะ เหมือนกับว่าจะมีเมสเสจ จะมีข้อความ จะมีการติดต่อจากคนที่ห่างหายไป จากคนที่เดินจากชีวิตคุณไป หรือทำเหมือนไม่สนใจคุณแล้ว หรือมีปัญหากันเกิดขึ้นเขาก็จะติดต่อกลับมา นอกจากคนใหม่จะกลับมาคนเก่าหรือคนที่หายไปก็อาจจะกลับมาด้วยนะคะ คนที่เคยทำให้คุณเสียใจ เหมือนเป็นโมเมนต์ที่พลังงานของคุณดึงดูดเรื่องราวของความรักและคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะ ไม่ว่าจะเพื่อนโอกาสใหม่ๆหรือคนเก่านะคะ การ healing สิ่งที่อยู่ในใจคุณสิ่งที่เหมือนกับว่าคุณเก็บไว้ในใจเหมือนเป็นความ เหมือนเป็นรักฝังใจหรือเป็นความเจ็บปวดหรือความผิดหวังที่เสียใจมันฝังใจอยู่อ่ะมันเป็นโมเมนต์ของการ healing ของคุณนะ และคุณก็เหมือนกับว่าเก็บมันไว้เป็นความลับนะไม่อยากให้ใครรู้ไม่อยากให้ใครเห็นไม่อยากให้ใคร รู้สึกได้ว่าคุณมี มีความเศร้าหมองหรือแอบรอคอยหรือกำลัง healing อะไรบางอย่างในชีวิตคุณอ่ะเหมือนคุณเองก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีโมเมนต์ส่วนตัวหรือมีเอ่อ area ส่วนตัวที่ก็ไม่ได้ให้คนอื่นรับรู้ได้และคุณก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากพอสมควรนะคะใน ในช่วงเวลาใกล้ๆที่จะถึงนี้แต่มันทำให้คุณกลายเป็นว่า คุณดูเลอค่าคุณดูน่าสนใจคุณดูแบบว่ามีอะไรที่น่าติดตามค้นหานะ แม้ว่าใจคุณจะยังไม่เปิดรับอะไรใหม่ๆเข้ามาเต็มที่นะแต่ว่า คุณจะดูมีออร่าคุณจะดูมีความน่าสนใจอ่ะมันเป็นพลังงานที่ทำให้คุณแบบดูโดดเด่นขึ้นมานะ และแบบเหมือนจะสวยเลือกได้ในช่วงโมเมนต์นี้อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ว้า สิ่งใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันนิ่งๆอยู่มาสักระยะหนึ่งนะมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีในเรื่องของความรักก็เช่นกันถ้าคุณรอคอยความรักอยู่นะหรือรอคอยคนรักอยู่คุณจะมีมุมมองใหม่ๆให้กับความรักนะคุณจะเริ่มมีความสุขกับ กับสิ่งที่มันเป็นได้อะเหมือนคุณอาจจะเลิก control ว่าเขาจะต้องเป็นแบบนี้แบบโน้นแบบนั้นนะคะ คุณจะเริ่มยอมรับคนที่มันแตกต่างวาไรตี้กับคุณได้หรือให้การเติบโตให้ช่องว่างของคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณน่ะนะคะและคนที่โดยเฉพาะคนที่เข้ามารักคุณซิสมีความรู้สึกว่าคุณเรียนรู้จากประสบการณ์เก่าๆนะว่าการคาดคั้นหรือการคาดหวังหรือการอยากให้เขาเป็นไปอย่างใจมันไม่ถูกอกถูกใจแต่คุณกลายเป็น เปิดใจอ่ะเออให้ใครบางคนได้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็รักเขาในแบบที่เป็นอะไรแบบนี้เหมือนซิสมีความรู้สึกว่าทัศนคติในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยเปลี่ยนไปนะและคุณก็ จะได้ enjoy ได้มีความสุขกับความรักหรือความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ ไพ่จะเล่าอะไรไปดูต่อ ความสุข ความสำเร็จ ว้าว ขอบอกไว้เลยว่า เรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว เรื่องราวที่เจ็บปวดเสียใจนะ ที่คุณอดทนมา ที่คุณเสียใจร้องไห้มาข้ามวันข้ามคืนข้ามอาทิตย์ข้ามเดือน คุณจะรู้สึกว่าประสบการณ์เก่าๆที่มันเจ็บปวดมันทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นนะ คุณจะอดทนได้กับความเซนซิทีฟหรือแบบความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนของความสัมพันธ์ และคุณจะแบบเหมือนกับพบกับความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ง่ายขึ้นน่ะ คุณจะมีวินัยให้กับตัวเอง คุณจะมีวินัยให้กับความสัมพันธ์ด้วยว่าไม่ได้แบบนี้ไม่ใช่ แบบนี้ไม่ถึงมาตรฐานไม่เอาอะไรแบบนี้นะคะ แล้วมันก็เลยทำให้คุณกลายเป็นว่า คุณเลือกคนเป็น คุณเลือกคบคนได้ คุณเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองได้ แล้วคุณก็จะได้เจอกับความสุขความสำเร็จในความสัมพันธ์นะคะซิสมองเห็นว่าพลังงานของเพื่อนที่เข้ามาฟังนะ ในคลิปคลิปนี้เนี่ย นอกจากคุณจะเจอสิ่งต่างๆ เหล่านั้นที่ที่เล่าไปแล้วนะ เอ่อ การโฟกัสอยู่กับปัจจุบันหรือการคร่ำเคร่งทำงานหรือการพยายามสร้างตัวเอง สร้างเนื้อสร้างตัวหรือปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นเข้มแข็งขึ้นหรือ healing ตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่าออร่าของคุณกำลังจับนะ มันจะเป็นโมเมนต์ที่คุณทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จไปหมดอะ หรือถ้าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์กับใครนะ หรือมีใครมาด้อมๆมองๆคุณเนี่ย หรือจับตามองดูคุณอยู่เนี่ย ความสัมพันธ์ก็จะคืบหน้าด้วยนะ มันจะมีการพัฒนา คุณมีแรงดึงดูดใจต่อฝ่ายตรงกันข้ามอย่างมากเลยทีเดียวนะ ช่วงนี้นะ เพราะคุณเริ่มใส่ใจในตัวคุณมากกว่าแต่ก่อนนะเหมือนออกแนวว่ายังไงฉันก็จะเป็นตัวฉันเองนะคะ พอคุณว่ายังไงฉันก็จะเป็นตัวของฉันเองและฉันจะมีความสุขให้ได้ ฉันจะดีขึ้นให้ได้ ฉันจะอยู่กับปัจจุบันให้ได้ ฉันจะพัฒนาตัวเองให้ได้ ในเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องความคิดหลายๆเรื่อง มันเลยทำให้คุณเป็นคนที่แบบถูกจับตามองอะ ถูกจับตามองในที่นี้คือคุณโดดเด่นขึ้นมามีออร่าขึ้นมามีพลังงานดีๆเหมือนคนที่เป็นผู้นำ คนที่อยู่ในสปอตไลท์ขึ้นมาทันที คุณไม่ได้อยู่ในอารมณ์ของคนที่แบบโอ๊ยเศร้าๆหม่นหมอง สงสารฉันทีช่วยฉันด้วย ไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะ ทีนี้ไปดู ความรักใหม่ๆที่เข้ามาจากข้างต้นเนี่ยนะ มันจะดำเนินไปยังไง นอกจากตัวคุณเปลี่ยน ความรักใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามา มันจะดำเนินไปยังไง โอ้โห ไหนไหนไหน อัศวิน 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 <laughs> ถ้าออกมาอีกตัวหนึ่งจะหัวเราะเลย จะบอกว่าคุณจะมีเหตุผลให้กับความสัมพันธ์ครั้งใหม่มากขึ้น คุณจะไม่ใช้อารมณ์อย่างเดียว คุณจะเริ่มคิดได้ เริ่มคิดเป็น เริ่มให้เหตุผล เริ่มเป็นผู้ใหญ่ เริ่มมาทัวร์ขึ้นนะคะ คือจะ ออกแนวว่าคุณจะเจอคู่เหมือนคุณด้วยนะ เป็นคนที่คุยกันรู้เรื่อง เป็นคนที่แบบโผงผางเหมือนกัน เป็นคนที่เปิดเผยเหมือนกัน ไม่ใช่คนแบบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง หรือแบบคิดอย่างทำอย่าง หรือรู้สึกอีกอย่างแสดงออกอีกอย่างให้มันสวีทให้มันหวานไว้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ คุณสองคนจะเป็นคนเปิดเผยเหมือนเหมือนกัน และมีใจให้กันและกันนะคะ คือชอบก็แสดงออกว่าชอบรักแบบตรงๆ ไม่หมกเม็ด ไม่ ไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> มารอบนี้คนใหม่ที่จะเข้ามาหรือว่ารักใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ย จะชัดเจน จะคุยกันตรงๆ จะแสดงออกกันตรงๆ รู้สึกยังไงก็จะแสดงออกอย่างนั้นพูดอย่างนั้นนะคะ ไม่ได้แบบ สร้างเขาเรียกว่าอะไร ทำอะไรดีๆเพื่อที่จะเอาใจเราเท่านั้นไม่ใช่ แต่สิ่งนั้นมันออกมาจากใจนะคะ คือเหมือนเจอคนเหมือนเราอะคือคนลักษณะเดียวกันกับเรา แล้วมันก็จะคบกันลื่น คบกันง่าย คบกันสบายๆนะ มีความหวังนะคะกับเพื่อนที่เข้ามาในกลุ่ม มาฟังคลิปคลิปนี้นะ แล้วยังไงต่อ รักทางไกลก็มี รักทางไกลก็มีเกิดขึ้นในกลุ่มนี้นะ เป็นคนที่ชอบคุยกัน เป็นคนที่รู้สึกคุยกันและเข้าใจกันได้ดี เห็นอกเห็นใจกันได้ดีนะ เหมือนอะไรที่ ซ่อนเร้นปิดบังอำพรางไว้ ไม่กล้าบอกใคร ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง แต่กล้าเล่าให้เราฟังแบบเนี้ย ในลักษณะของความสัมพันธ์ที่แบบเป็นรักออนไลน์หรือรักทางไกลนะคะ เขาอาจจะไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ในโลกของเขา แต่เขาจะเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่กับเรานะคะ เหมือนเขาไม่ต้องกังวลอะไรมากมาย คิดอะไรก็เป็น เป็นแบบนั้นได้กับเรา และเหมือนกับว่าคุณเองก็เป็น เป็นกูรูหรือเป็นเหมือน knowledge เหมือนเป็น ความกระจ่างใน ในความคิดนะคะ ที่เวลาเขาคุยกับเราเขาได้อะไรดีๆกลับไปอ่ะ เออ เป็นเหมือนแบบไฮไลท์ของชีวิต เป็นเหมือนคำคมของชีวิต เป็นเหมือนอ๋อ ฉันได้เรียนรู้สิ่งนี้จากนางผู้นี้ อะไรแบบนี้นะ อ๋อ นางคิดเช่นนี้ เออ มันดีเหมือนกันนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ มา ไปกันต่อ ในความสัมพันธ์นี้ซิสว่า มันจะเป็นลักษณะความสัมพันธ์แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะ มีเป็นความสัมพันธ์ที่ดีฟลึกซึ้งในอารมณ์ความรู้สึกให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็อยู่ในบริบทที่สวยงาม ต่างคนต่างจะมีชีวิตที่แบบได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่แบบรัดคอกันแน่นน่ะ ไม่รัดคอกันแน่น ไม่ไม่โทรตามจิกตลอดเวลาว่าอยู่ไหนทำอะไรต้องรายงานตัว ไม่ต่างฝ่ายต่างมีอิสระในการใช้ชีวิตแล้วเราก็มารักกันอารมณ์นั้นนะ ขอสรุปสรุปข้อความแห่งรักวันนี้จะมีอะไรให้กับคุณนะคะ ว้าว คุณเป็นที่รักนะคะ มั่นใจได้เลย คุณมี คุณมีความน่ารักในตัวเอง คุณมีความดีในตัวเอง คุณมีความสวยในตัวเอง คุณเป็นที่รักได้นะคะ ให้มั่นใจ และความหวังความฝันในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์เนี่ย ขอบอกว่ามัน infinity อ่ะ มันไม่มีวันสิ้นสุด มันไม่มีวันจบลง คุณจะสามารถได้พบได้เจอกับสิ่งที่คุณ หวังคุณฝันไว้นะ มันจะเข้ามาเป็นจริงเป็นจังในชีวิตคุณได้ ไม่ไกลเกินเอื้อม ไม่ไกลเกิน ไขว่คว้า ต้องบอกอย่างนี้เลย ต่อให้ความรักที่มันเจ็บปวดบาดหมาง หรือแบบว่าจบลงนะ มันก็จะมีรักใหม่ที่วนเข้ามาในชีวิตเรา คุณชีวิตคุณไม่สิ้นหวังนะคะ บอกได้แค่นี้นะ แล้วมันก็จะมีโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของเรา กับคนใหม่ๆ กับคนที่คล้ายๆกันกับเรานะ ทีนี้มาดูว่าใครคนนั้นหรือใครบางคนที่อยากจะบอกอะไรคุณ เขาอยากจะบอกอะไร เปิดให้สิบใบเลยนะคะ กับกลุ่มกลุ่มนี้ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ในวันนี้นะคะ หากฉันรู้สักนิดว่าเธอก็รักฉันมันคงจะดีกว่านี้ ฉันจะปกป้องเธอด้วยหัวใจ ข้อความไหนโดน ข้อความไหนกระชากใจ ข้อความไหนฉึกๆในหัวใจคุณ อันนั้นแหละของคุณนะ ฉันขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจหรือผิดหวัง ฉันอ่อนแอเกินกว่าจะสู้ความจริง สิ่งที่เธอทำให้นั้นมีค่าสำหรับฉัน เราพบกันช้าไป ขออีกสี่ใบ เธอคือกำลังใจในเวลาที่ทดท้อ ฉันอยากให้เธอเข้าใจแต่ไม่มีโอกาสอธิบาย ฉันกลัวตกหลุมรักเธอ ใบสุดท้าย คงอีกไม่นาน โอเค feeling good นะคะ วันนี้ซิสก็ส่งพวกคุณเข้านอนด้วยการอ่านไพ่ทำนายรัก ในคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ นอนหลับฝันดีมีความสุขกันทั่วนะทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ